ไม่เหมือนแฟชั่นโชว์ปกติเลยอะ เข้ามาข้างในแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีการ decorate จุดต่างๆ เหมือนตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบ ป้ายไฟ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนมีงานอาร์ตวางอยู่นะคะ แล้วตรงกลางตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นส่วนของที่เขาจะเดินแฟชั่นโชว์กันนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะให้เดินไป แบบไหน สวยดีค่ะ พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ เราก็จะไปไหนก็จะเจอพี่ตุ้ยทุกงานนะคะสำหรับงานในวันนี้เป็น
ถูกครับ ฮะ
Art Meet Fashion ที่ป้าตือเนรมิตขึ้นมา
ครับ
คิดยังไงกับงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้บ้าง เพราะปกติแล้วเนี่ยแฟชั่นโชว์ที่เราเห็นกันก็จะเป็นเดินแบบเดินแบบ วันนี้เนี่ยมาในธีมแบบอยู่ในแกลเลอรี่
ก็ต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่ให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ แต่ว่า เรื่องของศิลปะกับแฟชั่นโชว์เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไปด้วยกันได้ดี เพราะว่าแฟชั่นโชว์ก็คืองานศิลปะอย่างหนึ่ง แล้วก็ มันเป็นรูปแบบใหม่ของการจัดแฟชั่นโชว์ฮะก็ดูแล้วน่าสนใจคือนอกจากจะมีเสื้อผ้าสวยๆให้ดูแล้ว เรายังมีงาน art ให้ดูอีกด้วยฮะครับ
ค่ะสำหรับซัมเมอร์นี้ 2014 คิดว่าอะไรที่เป็นเทรนด์สำหรับหนุ่มๆ
ถ้าพูดถึงซัมเมอร์พี่ก็จะนึกถึงชุดว่ายน้ำก่อน
เออไม่มีใครตอบแต่แบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ฮะเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะลืมนึกถึง swimwear ถึง swimsuit ไปแต่ว่า สำหรับตัวพี่เองพี่จะรู้สึก ได้ทันทีว่าถ้าเกิดหน้าร้อนหรือว่าซัมเมอร์เนี่ยเราจะต้องนึกถึงชุดว่ายน้ำซึ่ง ชุดว่ายน้ำของผู้ชายเดี๋ยวนี้มันก็เป็นแฟชั่นที่มีการพัฒนารูปแบบไปได้ ค่อนข้างไกลจากเดิมมากทีเดียวครับ ชุดว่ายน้ำผู้ชายตอนนี้มีทั้งแบบสปอร์ตมีทั้งแบบเซ็กซี่บิกินี่อะไรมีหลายอย่างแล้วก็มีหลายสีมีลูกเล่นเยอะแยะ สีสันหรือว่าเทรนด์ของซัมเมอร์สำหรับผู้ชายพี่คิดว่า น่าจะโฟกัสมาที่เรื่องของ swimwear หรือชุดว่ายน้ำด้วยอีก step หนึ่งใช่ฮะ
ขอบคุณนะคะพี่ตุ้ยขอบคุณค่ะ สาวสวยของเราจากช่องแฟชั่น สวัสดีค่ะฝ้าย วันนี้ใส่ชุดของมันชูมาเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วย
มันชูใช่แล้ว
มาถึง Central World แล้วถามก่อนดีกว่า เพราะว่าฝ้ายก็ทำงานเกี่ยวกับแบบพวกด้านแฟชั่นด้วยเป็นสถาปนิกด้วยก็ต้องชอบศิลปะอยู่พอสมควรเลยล่ะ
อืม อืม
คิดยังไงบ้างนะคะกับการที่เขาเอา art กับแฟชั่นมารวมกัน
อืม คือจริงๆไฟมองว่าแบบเหมือนงาน art เนี่ยมันมีแบบเยอะมากกว้างมากคือทุกคนสามารถมีงาน art ในตัวเองก็ได้แฟชั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวในแต่ละวันคือเหมือนกับว่างาน art กับแฟชั่นเป็นสิ่งที่มันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนี้พี่ตือเขาเอามาจัดแบบนี้ก็เก๋มากคือเหมือนให้คนมาดูงานศิลปะแล้วเราก็เหมือนดูไปด้วยดูทั้งคนเดินดูทางนี้แล้วก็เหมือนแบบมีหลากหลายอาชีพมีหลายแบบหลายคนมาดูอย่างงี้
มีแบรนด์ไหนที่ชื่นชอบเป็นพิเศษไหมคะสำหรับเวลาที่มา Central World แล้วจะต้องไปช็อปร้านนี้แหละ
จริงๆแบบ basic ของแบบที่คิดได้ก็คือมาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนึกถึง Topshop
อ๋อ
เออเพราะว่าเหมือนกับว่า Topshop เป็นเสื้อผ้าที่แบบจริงๆแล้วเขามีหลายคอลเลกชันที่มันเข้ากับคนไทย
ค่ะ
ใส่ได้ไม่หนาวจนเกินไปแล้วก็แบบมีความเป็นแฟชั่นอะไรอย่างงี้เนาะอืม
เสื้อผ้าวันนี้ก็สวยมากของมันชู
แล้ว
ทำไมวันนี้ถึงเลือกชุดนี้มาใส่คะ
เพราะว่างานนี้เขาบอกว่าเป็นงาน art เลยอยากได้อะไรที่มันกราฟิกหน่อยอันนี้มันก็จะแบบมีลายสีสันสดใสอืม
วันนี้เราเกือบใส่ชุดมาชนกันแล้วหรือเปล่าแล้วเกือบมีลายนี้เป็น pajamas
อืม
แล้วก็ เทรนด์ดีกว่าสำหรับ 2014 นี้อะไรที่เป็น
อืม
item ที่ must have บ้างสำหรับฝ้ายค่ะ
สำหรับฝ้ายคือตอนนี้ฝ้ายจะนึกถึงกระเป๋าเลย คือวันนี้เนี่ยเขาก็แจกครัชเหมือนกัน แล้วจริงๆฝ้ายก็ทำกำลังแบบดีไซน์กระเป๋าเหมือนกัน อย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าฝ้ายมองว่ากระเป๋ามันเป็นอะไรที่จะช่วยให้การแต่งตัวแบบมันเต็มขึ้นบางทีเราอาจจะแต่งตัวสบายๆแต่ถือกระเป๋าสวยๆถือครัชอย่างงี้มันก็ดูมีอะไรขึ้นมา
ค่ะ อันนี้ทำเองเหรอ
ใช่แล้วอันนี้ก็ทำเอง
ซื้อได้ที่ไหนคะ
ซื้อได้ใน IG ชื่อ Velvet by Fridays ค่ะ <laughs> ขายกันเลยทันทีอืม
โอเคค่ะน้องคนนี้แต่งตัวเก่งมากสวยด้วยเป็นสถาปนิกด้วยทำกระเป๋าขายแล้วก็ไปตามดูแล้วกันนะขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เมย์นะคะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นสาวเปรี้ยวเสื้อครอปสั้นกระโปรงเปรี้ยวขนาดนี้คิดยังไงบ้างกับ Art Meet Fashion ค่ะ
คิดว่ามันคือสิ่งที่เข้ากันมากๆ เพราะว่ามันคือ art กับแฟชั่นมันคือศาสตร์เดียวกันนะคะ แล้วก็มันยิ่งทำให้มันวาไรตีมากขึ้น เพราะบางคนจะคิดว่าแฟชั่นคือสิ่งที่แค่ commercial แต่ว่าพอเอา art เข้ามาเนี่ยมันคือความสุนทรี ค่ะ
แล้วปกติแล้วเห็นพี่เมย์มางานแบบนี้แต่งตัวเปรี้ยวขนาดนี้ ในชีวิตประจำวันชอบแต่งตัวแบบไหนมีสไตล์การแต่งตัวแบบไหน
จริงๆไม่มีสไตล์แล้วแต่แบบว่าเรียกว่าอะไรอะโอกาสอะค่ะว่างานนี้เป็นงานยังไงหรือวันนี้อารมณ์บางทีก็อารมณ์ว่าโอเควันนี้อยากจะสบายๆบางทีอยากจะแต่งตัวนิดหนึ่งอยากจะเซกซีก็มีเหมือนกันบางทีแล้วแต่วัน
แล้ววันนี้มาในอารมณ์ไหนคะ
วันนี้ก็ art meets fashion ก็คือว่าสไตล์แบบว่าคือไม่ถึงกับ art แบบ street art แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
sophisticate ก็เลยเป็นแนวนั้น
มาช้อปปิ้งที่ Central World เนี่ยมี ช็อปไหนที่ต้องไปเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบ Kate Spade มาก คือรอจะไปรอกระเป๋าคอลเลกชันใหม่เลย season ใหม่ล่าสุดค่ะ สวยมากดูไว้แล้วค่ะ
โอเค ฝากอะไรถึงแฟชั่นซัมเมอร์ 2014 นี้นิดนึงดีกว่าค่ะ
ก็ตามสไตล์นะคะแฟชั่นซัมเมอร์ก็สนุกให้เต็มที่สีสันให้เต็มที่และอย่าลืมมาเซ็นทรัลเวิลด์ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
และถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะพร้อมแล้วนะคะแฟชั่นโชว์ของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแฟชั่นโชว์ Central World Summer Now 2014 Art Meets Fashion ได้เลยค่ะ
<laughs>